แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา
ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 1 ขอสดุดี 15 วีรชนทหารกล้า ผู้สละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
แม้ตัวดับสูญแต่เกียรติภูมิจะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
แม้ร่างดับสลายแต่เกียรติภูมิยังคงสถิตอยู่เหนือแผ่นดินไทย
มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ
ขอสดุดี 15 วีรบุรุษทหารกล้าแห่งกองทัพบกไทย
กับสิ่งที่เราได้ทำ
ผู้สละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากการรุกรามในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา
ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็น ไร
ทุกหยาดเลือดที่หลั่งลงมิได้สูญเปล่า
ไม่ได้หวังให้ใคร
ทุกชีวิตที่ปลิดไป
จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน
คือคำประกาศแห่งศักดิ์ศรี ว่าดินแดนนี้ ไม่มีวันยอมจำนน
ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ
แม้เวลาจะผ่านแต่ความกล้าหาญความเสียสละ และความจงรักภักดีของพวกเขา จะประทับอยู่ในหัวใจคนไทย ตราบนิจนิรันดร์
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย